นะเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องอะไรครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับที่วัยรุ่นตั้งเท่าไหร่30-40 คนแล้วเข้าไปชกหน้าหมอผู้หญิง นะครับนะเนื่องจากไม่พอใจที่ว่าหมอผู้หญิงเนี่ยรักษาเพื่อนเขาแล้วไปบอกเพื่อนเขาว่าเพื่อนเขาตายแล้วก็เลยโมโหหมั่นไส้ก็เลยต่อยหน้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ก็จับได้มา10 กว่าคนแล้วเห็นดูข่าวนะคดีนี้ต้องลงโทษสถานหนักครับ เพราะอะไรสถานพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ปลอดภัยและเป็นห้องฉุกเฉินด้วย นะครับเป็นห้องฉุกเฉินด้วยไม่ควรที่จะเข้าไปทำร้ายใครเป็นห้องที่กำลังช่วยชีวิตคนกำลังจะตายและคดีนี้ก็ปรากฏว่าเพื่อนตัวเองตายก็เลยโมโห ก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรกันเนี่ยเข้าไปตีไปทำลายทรัพย์สินเนี่ยมันโดนหลายข้อหา นะทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์บุกรุกสถานที่ราชการ อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะครับในคดีนี้ครับนะเชื่อว่าคดีนี้ก็ติดคุก 100% อยู่แล้วเพราะเป็นคดีที่ร้ายแรงมาก นะตำรวจถ้าเกิดระงับเหตุช้าก็อาจจะโดนเด้ง นะเพราะนโยบายพี่แป๊ะผบ.ตร.เนี่ยบอกแล้วนะครับว่าคดีประเภทนี้ต้องระงับเหตุไวๆ ก็ดูกันต่อไปนะคดีประเภทนี้ นะครับจำคุกอย่างเดียวครับมันเรื่องร้ายแรงนะ พวกกลางเนี่ยใน โรงพยาบาลเนี่ยโทษมันหนัก นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะอะไรยังไงกันไปนี่เรื่องที่สองที่อยู่ในความ สนใจ ของประชาชน นะครับก็ดูกันต่อไป นะครับ นะครับ นอกจากนั้นก็มีอะไรครับก็เรื่อง อะไรทางด้านการเมืองก็เรื่องเก้าอี้รัฐมนตรียังไม่จบครับ ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นรัฐมนตรีพลังงาน ใครจะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังต่างๆนะตอนนี้ครับ ภายในพรรคเนี่ยคุณไพบูลย์ก็อยากจะได้ให้คนในพรรคมาเป็นรัฐมนตรี <coughs> เป็นโควต้าของพรรค ก็แบบที่คุณศิระบอกว่าเก้าอี้พวกนี้มันคือสมบัติของพรรค <laughs> ก็ว่ากันไป นะก็ว่ากันไปนะครับว่าใครจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังใครจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเพราะว่าผลประโยชน์มันเยอะ ธรรมดา นะเราก็ต้องไม่ต้องกัก นะแต่พระราม 7ก็บอกจะได้เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้นะครับตำแหน่งมันน้อยผมเคยบอกแล้วยากพรรคเล็กๆรวมตัวยังไงก็ไม่ได้รัฐมนตรีหรอก ค่อนข้างยากแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่เต้อาจจะได้เป็นก็ได้ก็ลองดูกันต่อไป นะครับนะว่าสสเต้จะได้เป็นไหมแต่ที่แน่ก็เทวันก็ออกไปแล้ว นะครับนะออกไปแล้วนะครับก็ไม่แน่เต้อาจจะได้เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ในการที่จะได้เป็นรัฐมนตรี แต่ได้เป็นก็ถือว่าเก่งนะคุณเต้ นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรี นะแล้วก็สุริยะจะได้เป็นพลังงานไหม นะครับก็ตอนนี้ก็แย่งตำแหน่งกันหนักเลย นะครับนะก็ดูกันต่อไปว่าจะอะไรยังไงในการเมืองนะเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีในเรื่องใหญ่ ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลของเหมือนเดิมประชาธิปัตย์ก็ไม่โดนถีบออก ยังอยู่เหมือนเดิมพรรคทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมด นะครับเสรีพิสุทธิ์ก็ยังอยู่ฝ่ายค้านเหมือนเดิมเสรีพิสุทธิ์ก็พยายามจะร้องเลือกตั้งที่ลำปางอยู่ ส่วนการเลือกตั้งซ่อมที่ปากน้ำเขต5เนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปนะ ก็มีทั้งเสรีรวมไทย พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย3พรรคไม่ก็ชนกับพรรครัฐบาลพลังประชารัฐก็ไม่รู้ว่าใครจะได้รับเลือกตั้ง แต่ใครอยากได้ฝ่ายค้านมาถ่วงดุลอำนาจก็เลือกฝ่ายค้าน ใครอยากได้รัฐบาลก็เลือกพลังประชารัฐก็เอาตามสบายครับ นะว่ากันก็จะเลือกใครก็แล้วแต่ นะครับนะปากน้ำนี่น่ากลัวนะคือโรคโกงปากน้ำโอ้โห นะครับเป็นโรคที่สำคัญเลย นะครับการที่จะพิสูจน์เรื่องการซื้อเสียงขายเสียงเนี่ยมันพิสูจน์ยากหาพยานหลักฐานยาก นะมันทำกันลับๆก็ดูกันต่อไปครับ นะครับนะครับว่ากันไปนะ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับนะครับ แล้วมีคดีอะไรคดีน้องชมพู่ครับ นะซึ่งสื่อทีวีบางช่องก็ทำจากข่าวเป็นละครล่าสุดบอกไปเจอนั่นเจอนี่เจอเสื้อเจออะไรต่างๆผมมองว่าคดีชมพู่เนี่ยมันน่าจะจบได้แล้ว นะไม่ต้องนำเสนอข่าวอะไรแล้วมัน วันๆก็มีแต่คนที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะ มีทั้งนักกฎหมายมีทั้งอะไร หมอเหมอซึ่งไม่ใช่เป็นคนผ่าศพ นะออกทีวีให้ความเห็นกันเลอะเทอะไปหมด นะครับ นะเยอะแยะไปหมดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงเลยเลอะเทอะไปหมดตำรวจก็เหนื่อยครับ ทำงานยากผู้สื่อข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์คุณแม่คุณพ่อชมพู่สัมภาษณ์ลุงพลสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้ล่อสเละไปหมด ถ้าพูดถึงสื่อในประเทศไทยสื่อเรานี่ค่อนข้างจะจรรยาบรรณน้อย วันๆเนี่ยนี่คนดูทีวีมันก็ไม่ค่อยมีวันๆก็ต้องไปสัมภาษณ์พวกร่างทรงมั่งสัมภาษณ์ผีปอบมั่งพระนอกรีดบ้างอะไรต่างเลอะเทอะ วันๆก็จะมีคนมานั่งมโนออกทีวีเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะ ไปนั่งวิเคราะห์ไปอย่างนี้เหมือนกับแบบอยู่ในที่เกิดเหตุ นะครับ นะการวิเคราะห์อะไรก็บางทีก็ปราศจากพยานหลักฐานหลักวิชาอะไรไม่มี นะแบบนั้นเป็นอย่างนี้แบบนี้เป็นอย่างนั้นแบบนั้นเป็นอย่างนี้จนแบบคนในหมู่บ้าน น้องชมพู่นี่เป็นไงทะเลาะกันเละเทะไปหมด นะครับก็ฝากนะพวกนักมโนทั้งหลายเนี่ยให้คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษสังคมจะแตกแยกกันหมด นะข่าวอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะทีวีไม่นำเสนอนำเสนอแม่งแต่เรื่องชมพู่อยู่เนี่ย นะ70 วันหรือไงเนี่ยนะก็ยังเรื่องเดียวอยู่เนี่ย นะเรื่องปากท้องประชาชนช่องทางทำมาหากินข่าวสารที่เป็นประโยชน์ไม่นำเสนอครับ เอาแม่งแต่เรื่องชมพู่เนี่ยทุกวัน นะครับตอนนี้คนดูทาง Facebook 4K นะ 4,000 คน YouTube 2,300 รวมแล้วก็ 6,300 คนดูอยู่ นะมันเสียโอกาสของประชาชนในการรับรู้ข่าวสารอื่นเอาแต่เรื่องชมพู่แล้วก็มีแต่เรื่องมโน นะฮะมโนแบบนั้นมโนแบบนี้แล้วเทอะไปหมดอะวันๆแล้วก็ปล่อยข่าวมีตัวละครอะไรขึ้นมาคือมันทำข่าวเนี่ยเป็นละครประชาชนไม่ได้ประโยชน์งมงายเลอะเทอะไปเรื่อยสัมภาษณ์คนนู้นที คนนี้ว่าอย่างนี้คุณแม่เห็นด้วยไหมคุณแม่ไม่เห็นด้วยเอาไปเขาไม่เห็นด้วยคุณเอาไงถามไปถามมาไป ทะเลาะกันทั้งประเทศแล้วเรื่องชมพู่นี่ก็ฝากไว้พี่น้องประชาชนได้โปรดทราบด้วย คนจะทะเลาะกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะ ก็เพราะสื่อทีวีบางช่องบางคน นะแต่สื่อทีวีส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีมีแต่บางช่องบางอะไรพวกนี้มันก็หวังเรตติ้ง เดี๋ยวนี้สื่อทีวีเนี่ยบางช่องบางคนเนี่ย นะเอาแต่เรตติ้ง นะจริยธรรมวิชาชีพแทบจะไม่มีเอาแต่เรตติ้งอย่างเดียวเพราะว่าการแข่งขันมันสูงมันต้องมีกำไรต้องมีโฆษณา นะครับ นะเพราะนั้นก็เนี่ยการมาติดตามสื่อทางโซเชียลมีเดียนี่จะได้ความรู้แบบเต็มที่ไม่มีกฎหมายอะไรควบคุม นะครับนี่บางคนบอกสื่อบางสื่อก็สนับสนุนรัฐบาลแบบชัดเจน นะครับ สื่อบางสื่อกระดาษรัฐบาลแบบชัดเจนมีหมดนะทุกอย่าง นะแต่การประท้วงเนี่ยไม่นำเสนอเลยนะ การประท้วงการนั่งอดอาหารอดข้าวของผู้ประท้วงไม่มีข่าวทางทีวี นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะเรื่องปากท้องประชาชนเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆความยากจนธุรกิจปิดกิจการไม่นำเสนอข่าวอะไรที่พอจะได้ประโยชน์ นะจะช่วยเหลือคนจนยังไงจะช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจยังไงไม่ค่อยมีข่าว แล้วก็ไม่ค่อยมีคนดูก็มีแต่เรื่องชมพู่เนี่ยไร้สาระ นะครับ นะข่าวนักศึกษาเนี่ยไม่มีเลย นะนักศึกษาไปประท้วงที่นั่นที่นี่ไม่มีไม่พอ นะยังมีการบอกว่านักศึกษาพวกนี้คือพวกนักประท้วงมุงมิง <laughs> ดูไปว่ากับมุงมิงไปดูถูกเด็กเขา คนบางคนเนี่ยนะครับไอ้คำพูดคำจายิ่งตำแหน่งใหญ่โตเป็นรองโฆษกอะไรต่างนี่ก็ต้องระมัดระวังคุณจะไปพูดทำไมมุงมิงคุณจะไปกระแนะกระแหนเขาทำไมนะครับ นะเขากำลังใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ นะครับก็อย่าไปกระแนะกระแหนเขาก็ฝากด้วย นะครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่ตักเตือนหน่อย นะครับ นะครับก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะสายด่วน1669สื่อสารผิดพลาด นะครับที่โรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยครับ แบบโทรแล้ว นะญาติเขาโทรไป แล้วก็ทางคนรับสายไม่ได้ยินก็ทำเป็นล้อเลียนตูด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 อะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องสนุกอ่ะพ่อแม่เขาจะตายสุดท้ายพ่อแม่เขาตายเนี่ยนะครับ เนี่ยทางโรงพยาบาลก็ออกมาขอโทษแล้วแล้วก็ย้ายไปทำงานที่อื่น นะเขาเรียกอะไรเอาความเป็นความตายของคนไข้เนี่ย มาล้อเล่น นี่เขาเรียกว่าพวกสันดานไม่ค่อยดี นะครับอีกเรื่องหนึ่ง นะครับนี่ก็นำมาเล่าให้สู่กันฟังนะฮะ อีกเรื่องก็ศาลฎีกายืนจำคุก4 เดือนโตโต้ปิยะรัตน์ฉีกบัตรประชามติถ่ายคลิป ก็ระวังนะพวกฉีกบัตรถ่ายคลิปอะไรเนี่ยอ้างรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลฎีกาบอกอ้างไม่ได้เพราะมันมีกฎหมายกำหนดโทษไว้ชัดเจน นะก่อความวุ่นวายอะไรต่างๆแต่ก็รอการลงโทษนะครับคดีโตโต้เพราะนั้นใครจะฉีกบัตรถ่ายคลิป เป็นเรื่องร้ายแรงเพราะเป็นการเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับศาลฎีกาจำคุกนะฮะ โตโต้ปิยรัตน์ฉีกบัตร ประชามติถ่ายคลิป นะแต่ก็ยังดีที่รอการลงโทษนะครับก็ต้องระวังหน่อย ฝากกันไว้ นะครับ นะเห็นหน้าชอนยิ้มหวานเลยนะชอน <laughs> นะไปนะ ส่วนอีกเรื่องนะครับที่เรื่องที่ทนายคนหนึ่งไปแจ้งความอัจฉริยะ นะครับว่าผิดพรบคอมนะครับเรื่องเอาภาพของน้องชมพู่มาเปิดเผยเนี่ยผมก็ ไปค้นคำพิพากษาฎีกาแล้วไม่มีความผิดครับอัจฉริยะ ไม่มีความผิดนะครับเรื่องพรบคอมแล้วก็ไม่มีความผิดเรื่อง ดูหมิ่นเหยียดหยามศพนะเขาไม่ได้ทำกับศพเขาทำกับภาพ กฎหมายมันเขียนชัดเจนนะ กระทำด้วยประการใดๆกับศพไม่ใช่กับภาพ เพราะฉะนั้นก็ผมก็แนะนำคุณอัจฉริยะว่ามีโอกาสก็ถ้าคิดว่าตัวเองเสียหายก็ดำเนินคดีกับคนที่ทำให้เราเสียหายได้ใครก็แล้วแต่อัจฉริยะก็รวบรวมพยานหลักฐานเห็นบอกวันสองวันเดี๋ยวก็จะไปแจ้งจับ นะเอาเข้าคุกซะ ใครที่ทำให้คุณอัจฉริยะเสียหาย เพราะการกระทำของคุณอัจฉริยะนะก็เจตนาดีต้องการที่จะนะนำหลักฐานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมาเพื่อที่จะ ตามล่าหาคนฆ่าชมพู่แต่ปรากฏว่าทนายความคู่กรณีเขาซึ่งมีสาเหตุโกรธเคือง มีความโกรธเป็นที่ตั้ง ก็ไป แจ้งตำรวจไปให้สัมภาษณ์สื่อว่า นายอัจฉริยะต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ นะครับเลย นำภาพ ศพอะไรของน้องชมพู่มาเนี่ยนะเป็นการต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ซึ่งอัจฉริยะก็เสียหายเห็นได้ข่าวเขาติดต่อทนายความแล้วก็เตรียมดำเนินคดีหลายคดีกับทนายความคนนี้ นะส่วนใครจะผิดจะถูกก็แล้วแต่ศาลตัดสินนะครับ ก็บอกแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยบางทีเรามีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันต่างๆเนี่ย เราอย่าให้ความโกรธเนี่ยมันไปอยู่เหนือเหตุผล นะครับกลายเป็นอารมณ์ไปอยากจะล้างแค้นกัน ก็ไปแจ้งความอัจฉริยะเขาก็เสียหาย เขาก็ต้องไปดำเนินคดีก็ต้อง อาจจะต้องมีคนที่ใครแล้วแต่ทำผิดก็ต้องติดคุกติดตารางกัน ก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะผมก็ไม่รู้เราใครผิดใครถูกแต่ผมบอกว่าความโกรธแค้นเนี่ยเรื่องส่วนตัวเนี่ยอย่าไปปนกันอัจฉริยะกำลังทำความดีกำลังชี้ช่องเพื่อจะจับคนร้าย นะคุณก็ดันไปแจ้งความจับเขา เรียกผู้สื่อข่าวมาแล้วก็แถลงข่าวอัจฉริยะบอกว่าอาจารย์ครับผมเสียหายมากผมรวบรวมพยานหลักฐานแล้วส่งให้ทนายความก็เดี๋ยวก็คงจะดำเนินคดีหลายคดี นะครับ ก็นับโทษต่อๆกันไปนะครับ นะฮะก็ว่ากันไปก็ใครผิดก็ติดคุกติดตารางไป สบายใจไป นะผมเองก็เป็นเพื่อนกับอัจฉริยะ นะก็เป็นเพื่อนรักกันผมนะครับอัจฉริยะชัดเจนครับแยกมิตรแยกศัตรูชัดเจนเป็นคนตรงไปตรงมา จะด่าจะทอกันล่อกันซึ่งหน้านี่คือนิสัยผมไม่ต้องกระมิดกระเมียน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะวันนี้ก็อัจฉริยะก็ไป ออกรายการโหนกระแสทางช่อง3กับหนุ่มกรรชัยเมื่อเช้านี้ผมก็ฝากหนุ่มกรรชัยว่า นะฝากเพื่อนผมด้วย นะผมรู้จักดีทั้งหนุ่มกรรชัยทั้งอัจฉริยะก็อัจฉริยะไปออกก็บอกว่าหนุ่มยังไง ถามคำถาม พี่อัจฉริยะก็อย่าถามพี่เขาแรง นะครับนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนหัวล้านใจน้อยอย่าไปถามแรงเดี๋ยวหัวล้าน โมโห ก็คุยกันนะครับก็ฝากเอาเฉพาะเนื้อหาจะไปกันแนะกันแหนก็ฝากหนุ่มไปแล้วเรียบร้อย ฝากดูแล อัจฉริยะเพื่อนรักผมด้วย นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ